โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันอีกครั้งกับเซิร์ฟ mcsg นะครับ อ่า staygrean Minecraft นั่นเองกับกิจกรรมครับ กิจกรรมประจำวันจันทร์ เป็นกิจใหม่ครับ ไม่ไม่ทักทายทีเนเจอร์เลย
ใช่พี่หมายถึงพี่ไม่ทักทายผมเลย
ใช่ นี่ครับ มาจัดกันสองคนครับวันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ครับ กิจกรรมห้องหลากสีครับ ไม่เคยเห็นมาก่อน ตั้งแต่เล่นมาเนาะ
ก็ก็กิจใหม่ไงพี่ฮัลโหลก็บอก
เออกิจใหม่
ก็บอกอยู่
แบบ แบบแบบไม่เคยสร้างมาก่อนเลยนะครับ กิจเนี้ยเพิ่งสร้างครั้งแรกจริงๆ
พี่เราครับสร้างวันไหนครับกิจนี้
<laughs> สร้างวันนี้เลย
ชัดเจนนะผม
เขาเรียกว่าสนามมันจะได้สดสด
อ๋อแป๊บนะผมเพิ่มเสียงโอเคครับผม อ่า
ไม่เราไม่เบาไม่เราเพิ่มเสียงได้ไม่เป็นไร
ได้พี่
โอเคครับกติกากิจกรรมนี้ครับไม่ยากครับเลือกห้อง ตามที่ตัวเองชอบห้องจะถูกสุ่มตรงนี้ ใครที่โดนตรงกลางสีใครที่โผล่มาตรงกลางนี่คือ สีนั้นตกรอบครับ เล่นจนกว่าจะเหลือคนสุดท้าย อ่ากติกาไม่ยากอ่ะทีเนเจอร์จัดการเปิดประตู
ได้ครับประตูเปิดอ่าเปิดประตูแล้วครับ
เฮ้ยเขาบอกกิจนี้เป็นกิจดวงอ่ะ
แล้วก็ อ่าไม่ดวงไม่ดวง
เออฝีมือล้วน
ไม่ดวง ฝีมือล้วนๆอ่าเปิดประตูโอเคเปิดแล้วครับเลือกห้องเลยครับมีสีเขียวนะผมสีขาวนะ
ๆก่อนเลือกห้องครับ
แล้วก็สีเหลือง
ออกจากล็อบบี้ให้หมด
ครับ
เดินออกมาเดินออกมาให้หมดทางไหนก็ได้ครับอ่าปิดประตูล็อบบี้
แป๊บนะมันมีสี่ทิศ อ้าวไม่ใช่ทิศนี้อ่ะอยู่นี่
อ่ะนั่นแหละ
อืมปิด
ไปมีคนหลุดเข้าไป เปิดดีไหมทีเนเจอร์
เปิดสิพี่
อ่าเปิดเปิดอ่ะ ไม่มีสีฟ้าครับลืม
สีขาวไงสีฟ้า
สี เออมีสีขาวแทนตอนแรกก็ว่าขาดสีอะไร ก็เลยเอาสีฟ้ามาทำกระจกตรงทางเดินเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยสีพี่โน้ตไปแล้ว
อืมจะไม่มีอีกแล้วครับสีฟ้าในห้องนี้
ใช่ครับ อ่าเลือกห้องครับผมมีสีขาวนะผมสีเหลืองนะครับสีแดงแล้วก็สีเขียวนะผมผมแนะนำให้อยู่สีเขียวนะครับ เพราะว่าผมชอบครับ
อืมเราก็ชอบ
อืมนั่นแหละ
อ่ะโอเคครับเลือกห้องกันเสร็จแล้วนะปิดประตูครับ
อาจะปิดประตูแล้วนะครับอ่าสามสองหนึ่งใครที่อยู่ตรง ข้างนอกนี่ถือว่าหมดสิทธินะปิดประตู
ความจริงนะครับข้างล่างควรจะเป็นลาวาแต่สงสารผู้เล่นไงชอบบ่นกันเล่นกิจเลเวลตกอะไม่อยากเล่นนี่เลยตกไปปุ๊บมีป้ายกับ spawn ให้เอออย่างใจดี
จริงๆคนกลับล็อบบี้พี่
เฮ้ยกลับล็อบบี้ไม่เอาให้เขาเดินบ้าง
อ๋อ โอเคครับ
อ่ะโอเค
อ่ารอบแรกนะผมสีที่จะตกรอบนะครับ ได้แก่ นี่นี่นี่ดูตรงกลาง ดูบล็อกนี้ ดูบล็อกนี้ ดูบล็อกนี้ผมยอบดูบล็อกนี้นะครับบล็อกนี้บล็อกตรงกลางนะ
อืม สีแดงครับตกรอบ
อ่ะ ยังพี่ใจเย็นนะ
เอาล่ะ
สี สีแป๊บนะ ผมต้องกดไปไหนนะ นี่สิ
อ้าว
ลาก่อนนะผมสีเหลืองครับ ตกรอบไปแล้ว
เรียบร้อยครับ สามคน ออฟซิเดียนครับเอิร์ธคุงแล้วก็จอมซ่าครับผม
นี่สีเขียว
ฝั่งนี้นี่
อ๋อ อ่านี่รีมูฟอุ้ยอะ
ใช่
อาโคขึ้นกันเจ็ดแปดล้านคน
อ่า <laughs> โอเคครับเลือกห้องใหม่ หาป้าย
เลือกห้องครับผม ประตูเปิดฮะประตูเปิด โอเค เปิดประตูแล้วครับผม ผมแนะนำนะผมสีเขียวคุณอาจจะรอดนะครับ
ใช่ป้ายมันอาจจะ random มันอาจจะแบบถูกล็อกไว้แล้วว่าสีเขียวไม่โดนนะ
ใช่พี่
แอบทำแป๊บ
แอบทำนะพี่
<laughs> โอเคครับอีกสามวิสาม สอง หนึ่งอ้าวทีเนเจอร์ยืนนิ่งไงเสียใจ
แบบ
ปิดประตูครับ อ่าเรียบร้อย คือสีแดงไม่มีคนเลยอะ อ่ะ เตรียมสุ่มครับ
กดแล้วนะครับ
เลย
กดกดแล้วอืม
อืม เหมือนจะเป็นห้องที่คนเยอะที่สุด
ห้องไหนหน้า ห้องไหนหน้า
เรียบร้อยครับสีขาวลาก่อนครับ อยากสุ่มอีกสักทีก่อนเลือกห้องไหม
ได้พี่
เอออีกสักทีน่ะวันนี้เล่นหลายรอบ
อ่า จะสุ่มแล้วนะครับ
เอาเลยครับ
สุ่ม สีดำครับ เอ้าไม่มีนะ
ว่าไม่มี
จึ๊บ สีแดงครับผม
ว่าไม่มีคน
ไม่มีครับ
อีกสักทีน่ะเอาให้โดนน่ะ
ได้พี่ สีดำครับ เอ้าไม่มี ดำ ขาว ตกรอบไปแล้ว
อืม
เขียว
อืม ตอนแรกจะบอกให้พอตอนสีขาวเลยนะแต่ไม่ทันละ
พี่ไม่บอกผม แป๊บนะ
เอ้า
แล้วเหมือนได้ผู้ชนะ
ง่าย easy easy เรา easy น่า easy ด้วย โอเคครับ
ผู้ชนะ
ผู้ชนะของเรานะครับ
ใครครับ
อ่านยากจัง แซด คิว แล้วกันเนาะอ่านง่ายๆอ่า
ครับ
แซด คิว ครับเลือกรางวัลครับ
มีหนึ่งถึงแปดครับผม ห้า เปลี่ยนไหม รับไปเลยครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะบล็อกเพชรสองอันครับ
เอาช่องแรกไม่มีเหรอ
ไม่มีพี่
โอเค นี่ครับ รางวัลอยู่ตามนี้เลยนะ สำหรับคนที่เล่นอยู่เขาไม่เห็น
นั่นสิทำไมเขาไม่ดูไลฟ์เนาะพี่
นั่นสินะ
แย่เนาะเขาไม่ดูไลฟ์
เนี่ยดูได้ อัดคลิปอยู่เนี่ย มาดูเร็ว
เออมาดูแล้ว
<laughs> โอเคครับ รอบสอง
อ่ารอบสองนะผมไปเปิดประตูแป๊บนึงนะผมเปิดออกข้างล่างอืมเปิดประตูครับ
ปุ่มปุ่มเปิดเยอะ ดูครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็เลือกห้องครับ
ปุ่มเยอะ ป้ายเยอะแยะไปหมด
จะปิดล็อบบี้ภายในสามสามนิดสองสองนิดหนึ่งปิด
<laughs> มีคนไม่ทัน มีคนกระโดดชนกำแพงทีเนเจอร์
อืมอ่าอ่าเปิดให้เปิดให้เร็วเร็วเร็วปิดปิดแล้วนะเอา
อ่ะโอเคครับ เลือกห้องภายในสามวิ สอง
สามสองหนึ่ง
หนึ่ง อ่า เอาไงดี เอาแบบห้องเหลือรอดบ้างไหม
ได้พี่ห้องที่เหลือรอดห้องเดียวนะครับ
อ่า อ่ะให้สองห้องก็ได้อ่ะ
ตั้งสองห้องก็ได้พี่แต่ถ้าสมมติเออสี่ซ้ำนี่ตายนะพี่
เออ เออสี่ซ้ำก็ได้
สี่ซ้ำนี่ตายนะอ่ะห้องที่จะเหลือรอดเราสุ่มสี่ไหมพี่แล้วเอ้ยสุ่มห้าสุ่มห้าสุ่มห้า
ห้ารอบเหรอ
สุ่มห้าไหมให้มันยุ่งยากใช่ถ้าโดนซ้ำก็ถือว่ากลับมาตายเหมือนเดิมพี่
อ๋อได้สรุปนะครับ อ่า สรุปแบบง่ายๆ ถ้าโดนสีไหนซ้ำสองรอบสีนั้นตายแล้วกัน เอากติกานี้ง่ายดี
แต่ถ้าโดนสามครั้งนี่ก็กลับมารอดนะพี่
ไม่ไม่ไม่กดจนกว่าใครจะโดนสองทีดีกว่า
โอเคครับ
อ่า
แป๊บนะปุ่มกดอยู่นู่น
แบบไม่ทันแล้วเขาเริ่มแล้ว
อ่า
<laughs> อ่ะกดเลยครับ
สีที่จะตายนะครับผมสีแดงผมโดนไปหนึ่งแต้มแล้วนะครับ
อ่าอย่างกับกิจกรรมคนทรยศ
สีแดงโดนไปหนึ่งรอบแล้วนะครับผมรอบต่อมานะครับผมปุ๊บสีแดงโดนสองรอบครับผม
อืม เรียบร้อยครับ
ไปอย่างไวครับผม
ง่าย สามคนเหมือนเดิม
จีจี จีจีจังเกลือ
ลาก่อนครับ โอเคครับ เปลี่ยนห้อง
เปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้องป้ายมันเยอะแยะจังเลยอันนี้ปิดนะ
เปิดแล้วนะ เปลี่ยนห้องได้
เปิดแล้วเปิดแล้วมาเร็วมาเร็วจะปิดในสามสองหนึ่งอ่าปิดครับ
โอเคครับ กติกาเดิมนะครับ ใครโดนสองทีก่อนห้องนั้นตาย
อ่า
เอาเลย
กดแล้วนะครับผม สีขาวผมโดนไปหนึ่งแต้มนะครับ ขอแสดงความยินดีกับสีขาวด้วยนะครับ
อ่า
คุณมีสิทธิ์ตายสูงนะครับ
อืม
รอบต่อมานะผม สีอ้าวไม่มีสีนะครับผมอ่าเปลี่ยนใหม่ครับผมยัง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 รุ่นสีขาวไม่
อ่าไม่มีครับ
สีเขียวโดนไปหนึ่งแต้มแล้วนะครับ อ๋อ
อ่าโดนอีกทีตายนะครับสีเขียว
ยัง ยัง สีเหลืองนะผมโดนไปหนึ่งแต้มแล้วนะครับ
อืม สีแดงนี่เขาบอกชิลเลยฮะยังไม่โดนสักครั้ง
ครับนะ ครับ อ่ากดนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ สีเขียวตกรอบไปที่เป็นที่เรียบร้อยครับผม
ไหว อยู่กันทำไมอะสีเขียวเราบอกแล้วอย่าอยู่นะทีเนเจอร์
นั่นสิผมก็บอกว่าอย่าอยู่นะ สีเขียว สีเขียวมีของเราคนเดียว เนาะ
เออ โอเคครับอ่ะเลือกห้องใหม่
ได้ครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่เปิดห้องแล้วครับ
อ่าเลือกห้องได้เลยครับ
ปุ่มฮิวก็ผมก็กดไม่ได้
กดไม่ได้เหรอ
กดไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะ
แอบ
ผมกดป้ายจอยอีกรอบหนึ่ง ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม
เราปิดปิดห้ามยูทไว้เดี๋ยวลอง ระหว่างเขาเลือกห้อง
อ่า จะปิดประตูในสาม สอง หนึ่ง ปิดครับ
อ่ะกดได้ละ
เจได้แล้ว
เย่
อ่ะ พี่เอาเร็วๆไหมพี่ เพราะว่ามันเหลืออยู่แค่ห้องละสองคน สองคน
อ่าเอาเอาแบบไหนดี
เอากดครั้งหนึ่งห้องไหน เอ่อ ห้องไหนโดนห้องนั้นรอดไหมพี่
ห้องไหนโดนห้องนั้นรอด ก็ได้อ่า
ได้เหรอ
เอาสองห้องแล้วกันจะได้เหลือสี่คน
ได้ ได้ครับ
ได้สองห้องแรก
ห้องแรก
สองสองสีแรกที่โดนนะครับคือจะรอดที่เหลือตาย
ครับ อ่า ห้องแรกนะผมที่โดนนะครับ ปุ๊บ สีเขียวนะผมรอดไปเป็นห้องแรกนะคร
เห็นไหมับอกแล้วให้อยู่สีเขียวนะรอดแน่นอน
บ นั่นสิพี่ก็บอกแล้วเนาะ
อืม
อ่า สีต่อมาที่จะรอดนะครับ ปรากฏสีเขียว
<laughs>
ปุ๊บ สีเหลืองนะครับผมลาก่อนนะผมสีแดงนะปุ๊บ แล้วก็สีแดงแล้วก็สีขาวใช่ไหมครับพี่ตาย
อ่าสองสีครับลาก่อนครับ โอเคครับเลือกห้องใหม่ ห้องไหนมีเกินหนึ่งคนห้องนั้นตกรอบ
อืม คุ้นคุ้น
อืม
จะปิดประตูในสาม สอง หนึ่ง ปิดประตู
โอเค กติกาง่ายๆ
อันนี้เอายังไงดีพี่ อ๋อครับ
กติกาง่ายๆครับสุ่มไปเรื่อยๆ สุ่มโดนใครห้องนั้นตกรอบจนกว่าจะเหลือห้องสุดท้าย
อืมง่าย
อ่ะง่าย easy
อ่ะ สีแรกที่จะโดนนะครับ อ๋อยังยังยัง
อ่า
เนี่ยบล็อกดำๆเนี่ยตรงกลางอะดูไว้ อ่ะ ส้ม ยัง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 ดวงแข็ง
ยังครับ
ส้ม
สีขาวนี้ออกพึบ
อืม ปุ่มด้านพี่
อืม
ปลายด้าน ยังพี่สี่รอบติดแล้วนะ
อืม ว่า
เรียบร้อยครับผมสีเขียวตกรอบไปแล้วนะครับผมลาก่อนนะครับ
เราก็บอกแล้วนะว่าอย่าอยู่สีเขียว
นั่นสิพี่เราก็บอกแล้วเนาะ
เออ คือไม่ฟังไง
อ่าสีต่อมานะครับผม สีแดงนะครับผมไปอย่างไวนะผมออกซิเดียมครับลาก่อนครับ
อ่าสองห้องสุดท้ายครับ
ห้องสุดท้ายปุ๊บ เอายัง
ยัง สีแดงครับ
ตายแล้วพี่เขาตายแล้ว
อ๋อเออใช่
พี่ปุ่มด้าน
อืม
พี่
อืม
พี่ฮัลโหล
แดงแดงนี่มารัว
สีเขียวตายแล้ว
ว่า
อ่ะสีแดงยังไม่ตายพี่ตายแล้ว
อ้าว เรียบร้อยครับ เออทุ่มครับบ๊ายบายโอเคครับได้ผู้ชนะแล้วครับมิสเตอร์ชาเย็นครับผม
อิว ครับไม่ให้ของวันแล้วกันเนาะพี่อ่ะให้ดีกว่า
อืม
อ่ะพี่เตยชายเย็นครับผมมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งถึงเจ็ดครับ หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก รับไปเลยนะครับผมอ่า แค่ยาแมงมุมอ่ะเป็นแค่ยาแมงมุม
แต่มันมี enchant ด้วยแหละ
ใช่สิบอันเนี่ย
โอเคครับก็สำหรับกิจกรรมใหม่นี้ก็ขอ ขอแบบอัดคลิปแค่นี้แหละ
แบบอัพคิ
แอบ แอบแอบปิดคลิปก่อนแล้วค่อยจัดต่อนะก็เป็นการแนะนำกิจกรรมใหม่นะครับประจำวันจันทร์กิจประจำวันจันทร์จะเป็นกิจใหม่ทุกสัปดาห์เลย
แอบ ครับ ใช่ครับ
อ่า อาจจะสร้างตั้งแต่แบบสร้างห้าวันก็ได้หรืออาจจะสร้างในวันนั้นเลยก็ได้เนาะ
ใช่ครับแล้วแต่ความเอ่อ
<laughs>
ความว่างความสะดวกของ โอเคซิตี้ใช่ไหมครับ
เออใช่ครับไม่ใช่อู้นะ
อืมนั่นสิ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนใครที่สนใจเข้ามาร่วมเล่นด้วยก็อย่าลืมสมัคร whitelist กันนะ บ๊ายบาย
บายครับเจอกันนะครับ